ขายหน้าประเทศตัวเอง คิดว่าสิไปอยู่ไทยตลอดชีวิตบ่เจ้า คนลาวที่เข้ามาเฮ็ดเวียกอยู่ทางฝั่งไทยคือเป็นคนที่ขายชาติเนาะ เป็นคนบ่ฮักชาติ ถ้าว่าฮักชาติจริงแท้แท้หั้นต้องเฮ็ดเวียกอยู่ลาว ปลูกผัก ปลูกพืชต่างต่างเพื่อให้เศรษฐกิจลาวดีขึ้น พี่น้องเอ้ย มื้อนี้แพรวาก็สิมาขอเว้าเนาะ ที่มีคนมาคอมเมนต์ด่าแพรวานะจ๊ะพี่น้องเนาะ สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง แพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยนะทุกคน พอดีว่า อ่า แพรวาหั้นได้นำเสนอเรื่องราวเนาะทุกคน คลิปหนึ่งที่เกี่ยวกับ อ่า ป้าท่านหนึ่งเนาะทุกคนที่เพิ่นเข้ามาเว้าเนาะ ต่างๆนานานะทุกคน เดี๋ยวเราไปฟังนิดๆหน่อยๆเนาะ ว่ามันเป็นแนวใด และก็มีคนมาคอมเมนต์ให้แพรวาหั้นว่า แพรวานั่นออกมาเว้าแบบนี้หั้นเหมือนกับว่ามาขาย อ่า มาขายชาตินะทุกคนเนาะ
ประเทศตัวเอง และกับประเทศตัวเองที่ว่าเรื่องเศรษฐกิจคนที่บ่ดีที่เว้าใส่ร้ายประเทศตัวเอง และกับประเทศตัวเองที่ว่าเรื่องเศรษฐกิจค่าเงินกีบอ่อนค่าน่ะจริงมันก็มีอยู่บางส่วนแต่ว่าเรื่องทั้งหมดน่ะมันบ่เป็นดังคือดังที่เว้าไปนะว่าประเทศลาวก็อยู่เย็นเป็นสุขการไปมาก็สบายดีอยู่มีแต่ว่าเวลาเฮาอยากมาเมืองไทยนี่เฮาต้องไปเปลี่ยนเงินที่ธนาคาร เขาบ่ให้เปลี่ยนเงินซาซายคือตะกี้ที่ผ่านมา มันเลยเกิดเกิดหางเสียงเว้าในตลาดมืดว่าบ่ได้เปลี่ยนเงินทั่วไปหั้นนะ แล้วคนที่มาสร้างความปั่นป่วนนี่ ข้าพเจ้าก็รู้สึกเสียใจอยู่ที่ว่าเป็นอย่างต้องเพราะว่าใส่ร้ายประเทศบ้านตัวเอง หรือว่าบางคนประเทศคนคนไทยคนไทยบางคนก็เชื่อถือว่าเป็นอย่างคือเป็นเศรษฐกิจตกต่ำถึงขนาดนั้นเว้าใส่ร้ายทั้งๆที่บ่มีมูลความจริง ที่จริงบ้านเฮาก็ใช้เงินทุกประเทศอันนะ ค่าใช้จ่ายก็ไปมาบ่ได้มีปัญหาหยังถ้าท่านบ่บ่เชื่อท่านไปเบิ่งเองแล้วท่านจะฮู้ว่าการครองชีพการเป็นอยู่ของคนลาวมันดีขนาดใดและท่านจึงค่อยมาเว้าถ้าผู้ใดผู้ใดที่ได้เคยเว้าแล้วขอให้ท่านเปลี่ยนคำเว้าแล้วก็ขอโทษคนลาวได้แล้วเพราะคนลาวเขาก็อยู่ดีสบายดีบ่มีปัญหาหยังหมด การกินการอยู่การไปการมา มาซื้อเครื่องซื้อของจังซี่เขาเจ้าก็แลกอยู่ธนาคารมาโดยตรงเด้มาใช้จ่าย อยู่ในหนองคายทานมาเบิ่งแม่มีแต่คนลาวได้มาซื้อเครื่องไป ไปอยู่เมืองลาวหั่นน่ะเฮ็ดให้เศรษฐกิจของประเทศไทยก็ดีขึ้นก็ญ้อนประเทศลาวเขาเงินเงินมาซื้ออยู่นี่หลายๆที่สุดหั่นน่ะ
ราคาสามพัน ตัวนี้สามพันตัวนี้ราคา
นี่เนาะทุกคน ก็ได้รับชมรับฟังกันไปแล้วเนาะ และก็เป็นหยังแพรวาถึงได้ออกมาเว้านะทุกคน เนื่องจากว่า อ่า แพรวาหั้นก็เว้าเรื่องคลิปนี้เนาะ คลิปนี้แล้วก็สิมีคนหันมาคอมเมนต์ว่าเออไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยหั้นคือคนเป็นคนขายชาตินะทุกคนนี่เนาะเป็นคนขายชาติที่ออกไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยแม่นเห็นแก่โตบ่สามารถเฮ็ดให้ประเทศอ่าชาติพัฒนานะทุกคน และบ่คิดที่จะช่วยประเทศตัวเองเลยบ่มีแต่ออกมาเว้าในทางเสียๆหายๆนะทุกคนเนาะนี่แหละเพิ่นก็เลยมาคอมเมนต์และก็มีคนอีกมาคอมเมนต์หลายเลยบอกว่าขายหน้าประเทศตัวเองคิดว่าเจ้าสิอยู่ไทยตลอดบ่เนาะทุกคนอยากจะอยากจะถามว่าขายหน้าบ่อนใดนะทุกคนคือปัจจุบันนี้เฮาก็รู้ก็เห็นอยู่แล้วเนาะว่าอัตราเรทเรทเงินอยู่ทางลาวนี่ก็คือหกแสนกว่าหกแสนสามสิบกว่าพันกีบพี่น้องเนาะก็คือมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆและบัดนี้น้ำมันเนาะน้ำมันก็ขึ้นคุมื้อคนเฮานะทุกคนมีหูมีตาข้อยอยู่ไทยนี่สัญญาณอินเทอร์เน็ตนี่แฮ่งใช้ Wi-Fi นะทุกคนใช้ Wi-Fi นี่สัญญาณอินเทอร์เน็ตนี่โอ้โหไวยิ่งกว่า ห้าจี เบิ่งเอายังสิมาหาว่าเฮาสิบ่รู้อินเทอร์เน็ตบ่บ่รู้ข่าวสารบ้านเมืองตัวเองบ่เห็นว่าสิอยู่ไทยก็ได้รู้ว่าเงินนั้นอัตราเงินนี่มันขนาดใดการไปการมามันก็ลำบากแพรวาบ่เคยเว้าว่าการไปการมาบ่อ่าลำบากมันลำบากเป็นบางบ่อนทุกคนแม่นบ่ลำบากเป็นบางบ่อนแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือลำบากอีหลีลำบากอีหลีแนวใดคือก็คือเบิ่งเนาะเบิ่งในบ้านแพรวาที่แพรวาไปนะทุกคนขี้ฝุ่นไงกุมหัวแดงหัวดอนเบิดก็สิให้เอิ้นว่าข้อยไปมาสบายข้อยไปมาสะดวกสำบายสิให้ข้อยเว้าแบบนั้นติก่อนเจ้าสิมาหาเว้าว่าข้อยหั้นเว้าอ่าใส่ร้ายประเทศตัวเองว่ามันบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้นะทุกคนคือเราเว้าในสิ่งที่เราเห็นเนาะและก็สิมาบอกว่าคนลาวเนี่ยมาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนี่ยคือเป็นคนที่ขายชาติบ่รักประเทศตัวเองข้อยถามแหน่เถอะข้อยส่งเงินเมือบ้านนี่เฮ็ดงานเดือนละหมื่นกว่านี่ข้อยส่งเงินเมือบ้านนี่เดือนหนึ่งเนี่ยใช้แค่สองสามพันเหลือนั้นก็คือเก็บฝากไปให้พ่อให้แม่ให้พ่อแม่เฮ็ดเรือนเฮ็ดรั้วอ่าจ้างคนเกี่ยวข้าวจ้างคนดำนาซื้อน้ำมันซื้อปุ๋ยเฮ็ดนาปุ๋ยเฮ็ดนานี่สอบหนึ่งก็สอบละพันกว่าแหละพันสองแหละข้อยถามเจ้าแหน่เถอะคันบ่อ่าคันบ่แม่นคนที่มันขายชาติหรือว่าคนที่แบบว่าอ่าที่คนด่าให้เนาะว่าคนลาวที่มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนี่เป็นคนที่ว่าขายชาติเป็นคนที่แบบว่าอ่าบ่ดีก็ถามแหน่เถอะเงินที่ข้อยส่งไปหั้นซื้อของอยู่ในลาวปุ๋ยข้อยก็ซื้ออยู่ในลาวน้ำมันข้อยก็ซื้ออยู่ในลาวอ่ะแม่นบ่พี่น้อง ข้อยมาซื้ออยู่ไทยบ่ล่ะ ข้อยซื้ออยู่ไทยส่งไปอยู่ลาวบ่ล่ะ เนาะ ก็นั่นแหละคือเศรษฐกิจที่มันเพิ่น เพื่อ ฟื้นฟูอยู่ในโตเนาะ ก็อยากให้เว้านะทุกคน เจ้าอย่าสุโลกแคบหลาย นี่มันยุคใดแล้วนะทุกคนเนาะ ก็อยากให้คิดเบิ่งแหน่ บ่แม่นสิเว้าแต่ว่าคิดอยากเว้าอิหยังก็เว้า เห็นเห็นในความอันนี้เป็นจริง ก็แม่นอยู่เจ้าอาจสิอยู่ในสะดวกมุมสะดวกสำบาย แต่เจ้าอย่าลืมนะว่า ยูทูบเบอร์หรือว่าอันนั้น ทางเฟซเนาะหลายๆเฟซที่เขาไปเที่ยวอยู่ทางบ้าน เขาไปนะทุกคนถนนหนทางก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแนวใด ให้เจ้าตีตาเบิ่งให้แหน่ ตีตาเบิ่งมันคักๆแหน่ บ่แม่นสิมาเว้าให้คนอื่นเขาเว้ามาลำมาลอยนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คืออยากเว้าเนาะ จริงๆแล้วนะทุกคน สิ่งใดที่มันดี สิ่งใดที่มันมีประโยชน์ เราก็นำเสนอ เราก็เว้าไป เราก็บ่ได้ถึงขั้นว่าลำเอียง บ่ได้ถึงขั้นว่า อ่า เว้าในทางที่บ่แม่น จะบอกเลยนะพี่น้อง เฮ็ดงานเนี่ย มาเฮ็ดงานเนี่ย ถ้าเราบ่มีใจที่แบบว่าอยากให้แบบว่าเศรษฐกิจ อ่า บ่แม่นเศรษฐกิจในประเทศนะ อยากให้เศรษฐกิจในบ้านเราดีขึ้นนี่ อยากให้ตัวเองแบบว่าหาเงินได้แล้วก็อยากมีแบบนั้นแบบนี้คือคนอื่นเขาว่า บ่มีผู้ใดที่จะมาไทยดอก เอาจริงๆเลย บ้านแพรวานี่นะ แทบสิเป็นบ้านผู้เฒ่า เพราะว่ามีแต่ผู้เฒ่าอยู่บ้าน วัยรุ่นนี่บ่มีเลย อายุสามสิบห้าปีลงมาฮอดสิบแปดสิบเก้าปีนี่แทบบ่มี ดีบ่ดีนะ เด็กน้อยบางคนนี่เรียนจบแค่ ม.สี่ ม.ห้า แอบอ้างไปว่าเฮ็ดบัตร อายุเท่านั้นเท่านี้ก็มีนะบางคนทุกคนทั้งที่อายุบ่ถึงเพราะว่าเขาอยากจะมาเฮ็ดเวียกอยู่ไทย บางคนก็มีเลย อันนี้คือแพรวาบ่ได้เว้าให้นะ แต่คือมันจะมีเป็นบางช่วงเนาะ แต่ว่าบ่รู้ว่าไผแค่นั้นแหละพี่น้อง ก็แค่อยากให้คิดเบิ่งเอง เพราะว่าอิหยัง บางคนนี่แม่นอยู่ก็จริงเนาะ อย่างที่มีคนลาวออกมาว่า เออ คนลาวเนี่ยเขาทนเฮ็ดงานอยู่ลาวนี่หนึ่ง เพราะว่าเขาอยากจะมีเงินเก็บ มีเงินเก็บแล้วก็เฮ็ดบัตร มีเงินเฮ็ดบัตร พอเฮ็ดบัตรได้แล้วเขาก็มาหางานเฮ็ดอยู่ไทย หรือบางคนก็มีอาชีพเป็นของตัวเองเนาะทุกคน หนึ่งเฮ็ดไร่ไถนา พ่อแม่บ่บ่มีคนดูแล อ่ะก็ช่วยพ่อแม่อยู่บ้านดูแลพ่อกับแม่ก็เฮ็ดหาไปเนาะทุกคนตามมีตามเกิด เออ บางคนก็อาจจะเรียนจบโน่นนี่นั่นเนาะทุกคน อ่าก็พอได้อาศัยทำงานทำการอยู่ในบ้าน อันนี้ก็มีคือกันพี่น้องหลายคนเนาะ คือแต่ละคนน่ะมันก็บ่เหมือนกัน สังคมแต่ละคนมันบ่เหมือนกันทุกคน มันมีหลายรูปแบบแม่นบ่ แต่เราก็บ่ควรจะมาดูถูกกันแบบนี้ว่า คนไทย อ่า คนลาวที่หลั่งไหลไปเฮ็ดงานอยู่ไทยอะ คือพวกที่ขายชาติ พวกเนรคุณ พวกที่บ่รักชาติ ถ้ารักชาติจริงก็คือบ่ต้องมาไทย เฮ็ดเวียกอยู่ลาว พัฒนาประเทศตัวเอง ข้อยถามเจ้าแหน่เถอะ แค่คนธรรมดา ขี้หมูขี้หมาตาปลาแดกนี่ แค่เราสิเอ่ยปากนี่เราก็ยังผิดแหละ บ้านเจ้า เฮ็ดอิหยังลงโซเชียลบ่ได้เงินสักบาท มีแต่เสียเงิน ข้อยถามเจ้าแหน่เถอะ เจ้าสิไปเฮ็ดอิหยังได้ล่ะ อาศัยแค่เฮ็ดนา เฮ็ดนาเจ้าจ้างคนเนี่ย ก็เบิดไปแหละ มื้อหนึ่งนี่ห้าสิบพันกีบ หกสิบพันกีบ คิดเบิ่งมื้อละร้อยกว่าบาท ทั้งที่เจ้าบ่มีปัญญาที่จะหาเงิน แพรวาบอกเลยว่า แพรวาบ่มีปัญญาที่จะหาเงินนะ ถ้าแพรวาเมืออยู่บ้านนี่ อาศัยแค่แบบ อาศัยแค่แบบบ่มีเลยแหละ อาศัยแค่แบบรอแค่เฮ็ดนาขายข้าว หรือว่าเลี้ยงงัว เลี้ยงหมู เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เอาไปตลาดแล้วก็ไปขายซื้อแนวกิน ซื้อซี้น ซื้อเนื้อ ซื้อหยังมากินเนาะ อันนั้นคือมีแต่ทางรายได้ แต่ว่าปูปลาบัดนี้เพื่อเฮาสิเลี้ยง มันก็บ่ได้มี เพราะว่าเพื่อเฮาสิเลี้ยงได้ เพื่อมันสิใหญ่พี่น้องเอ้ย และอีกอย่างน้ำเฮาก็บ่ได้สะดวกสำบาย การไปการมาเฮาก็บ่ได้สะดวกสำบายคือทางเพิ่น อันนี้ก็คืออยากเว้าในมุมมองความเป็นจริงเนาะ ก็อยากให้คิดเบิ่งดีๆว่า ผู้ใดที่มาเฮ็ดงานอยู่ไทยเป็นคนขายชาติ เป็นคนบ่ฮักชาติ โอ้ย ถามแหน่เถอะ ถ้ากู <laughs> ถ้าบ่ฮักชาตินะ สิบ่ดิ้นรนกระตือรือร้นปานนี้พี่น้องเอ้ย ไปอยู่บ้านแบบสบายๆ บ่มีเงินใช้ อ่า บ่ต้องเฮ็ดหาอิหยัง บ่พัฒนาอิหยัง คนเฮานะคะ ก่อนที่จะพัฒนาอะไร เราก็ต้องอาศัยเงินเป็นหลักค่ะ ถ้าคุณไม่มีเงิน คุณไม่มีทางที่จะพัฒนาได้ ขนาดคนที่มีเงินนะ ผู้ใหญ่ผู้โตนะ ทุกคนมีเงินยังไม่มีปัญญาที่จะพัฒนาเลย เอาจริงๆนะพี่น้องเนาะ โอเคเด้อค่ะ แพรวากะขอเว้าแค่นี้เนาะพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดนะ โดยคำเว้าคำจาที่มีคนมาด่าแพรวาเนาะ ก็แพรวาก็ต้อง เออ ขอขอบใจเนาะที่เขามาด่า ขอขอบใจที่เขามารับชมรับฟังเนาะ คลิปนี้ก็หากผิดพลาดประการใดด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เนาะจ้าพี่น้อง ถูกใจก็คอมเมนต์ บ่ถูกใจก็คอมเมนต์นะคะ เชิญตามสบายเนาะพี่น้องเนาะ แพรวาก็บ่ว่าอิหยัง ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ไปแล้ว สบายดี สวัสดีค่ะ